ก็เลย เถียงกันทะเลาะกันทุกมื้อ เพราะหยัง ผู้หนึ่งก็อยากไปเมืองไทย เฮาก็ยังบ่ทันได้อยากไป ทะเลาะกันบ้านแตกญ้อนบลูเบอร์รี่โยเกิร์ต อืม อากาศร้อนๆต้องหากิน โยเกิร์ตนะคะเนาะของที่แบบ เฮ็ดให้ร่างกายเฮาบ่ บ่หยังก็ บ่คลายร้อนได้จ้า อืม อยู่เดนมาร์กบ่ค่อยมีหลายสมัครเลยมีอยู่แต่น้อยส่วนมากจะอยู่สวีเดน แถวฟินแลนด์หลาย ฉ่ำจ้ะพี่น้อง ฉ่ำๆยั่วๆเนาะจ้ะเนาะ อากาศร้อนๆ ยุโรปถ้าร้อน ถ้าว่าสามสิบยี่สิบองศาสิประมาณสี่ นี่นะจ๊ะก็เลยสิมาเล่าให้พี่น้องฟังเนาะค่ะ ถ้าอากาศแบบนี้ คุณสามีเนี่ยเพิ่นสิ เพิ่นสิอึดเพิ่นสิบ่ค่อย <clears throat> หายใจบ่ค่อยสะดวกถ้ามันร้อนมากเพราะว่าเพิ่น ผ่าตัดหัวใจเนาะค่ะเนาะแล้วก็เป็นแบบ เถียงกันทะเลาะกันทุกมื้อ เพราะหยัง ผู้หนึ่งก็อยากไปเมืองไทยเฮาก็ยังบ่ทันได้อยากไป ทะเลาะกันบ้านแตกญ้อนนี่แหละจ้ะ เพิ่นก็สิไปภายในปีนี้ ปีนี้ ปีหน้าเพราะว่าเพิ่นสิเกษียณแล้วเนาะ เฮาเดี๋ยวดิเฮาก็ต้องอยากทำงานเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง ก็เลยเว้ายากจ้ะพี่น้อง บ่รู้ว่าตัดสินใจบ่ถูกจ้ะพี่น้อง ก็เลยบอกกับเพิ่นว่า ขอเวลาอีก สามสี่ปีได้บ่เพิ่นก็บอกว่า เพิ่นก็บอกว่าบ่ได้เนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ เพิ่นต้องการ พักผ่อน และเฮาเดะจะแต่บ่ได้แม่นสิไปอยู่เลยจะไปแค่หน้าหนาวเนาะค่ะสามเดือน แต่เฮาก็เสียดายการทำงานน่ะจ้ะพี่น้องเพราะทำมาหลายปีแล้วเนาะ ยังตัดสินใจบ่ได้จ้ะพี่น้องยังคิดคิดหลายอยู่ค่ะ โอเคแล้วจ้ะพี่น้องคลิปนี้ก็มา มาเล่าให้พี่น้องฟังเนาะค่ะเนาะว่า สิเอาจั่งใดดีเนาะสิไปหรือสิอยู่ แม่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ย้อนเพิ่นบ่สำบายนี่นะคะก็เลยต้อง ตัดสินใจบ่ถูกจ้ะพี่น้อง นั่นแหละ ก็เลยมาถามความความคิดของพี่น้องว่าคิดยังไงเนาะค่ะเนาะ ซอยออกความคิดเนี่ยจ้ะพี่น้องจะไปหรือจะอยู่เนาะค่ะเนาะสิย้ายกลับบ่หรือสิย้าย เอาจั่งใดจ้ะพี่น้อง โอเคแล้วจ้ะพี่น้องเอาไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ มาเล่าให้พี่น้องฟังเนาะนั่งตากอากาศ คุยกันจ้ะพี่น้องนี่แหละจะอยู่ต่างแดนบ่มีหม้องระบายก็มาระบายให้พี่น้องฟังเนาะค่ะเนาะโอเคแล้วจ้ะพี่น้องไปแล้วจ้า ขอบคุณค่ะ บาย